Hello everyone, today Miss with Teacher B in the sensory play. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher B ในรายวิชา sensory play ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในรายวิชา sensory play นี้จะมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ดินสอ
Pencil.
ดินสอสี
Colored pencils.
สีเทียน
Crayon.
สีโปสเตอร์
Poster paint.
สีน้ำ
Watercolor.
พู่กัน
Paintbrush.
จานสี
Palette.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ รู้จักวัสดุอุปกรณ์กันแล้ว อยากเรียนกันหรือยังเอ่ย ในวิชานี้นะคะ เด็กๆ ก็จะได้พบกับกิจกรรมสนุกๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการปั้นดินน้ำมัน กิจกรรมการทำผ้ามัดย้อม และกิจกรรมอื่นๆ ที่ teacher ได้เตรียมไว้ให้เด็กๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไว้เรามาเจอกันตอนเปิดเทอมนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ Teacher B ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ตอนเปิดเทอมนะคะ บ๊ายบาย